ให้มาชมบรรยากาศช่วงตี 3กว่าๆนะครับ จะเข้าถึงตี 4แล้ว บรรยากาศลักษณะอย่างนี้เลย จะเห็นว่ามันจะมี เม็ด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 นะครับ มันจะเป็นละอองนะครับ ละอองหมอกช่วงเช้าๆ เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงไก่มันร้อง ก็เลยลุกออกมาดู นี่นะครับ มันเป็นละอองนะครับ ละอองของหมอกนะครับ คล้ายๆกับละอองฝน นะครับ หนาแน่นมาก นี่นะครับ อากาศเย็นมากครับ ผมเปิดแฟลชของโทรศัพท์นะครับ มันก็เลยจะ สะท้อนนิดนึง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ ความงามของเขานะครับ ปีนี้อุดมสมบูรณ์มากครับ ไม่ว่าจะเป็น พืชอะไรนะครับ ที่ปลูกไว้ก็จะอุดมสมบูรณ์มาก สวยงาม นะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อน แต่ว่า ฝนก็มาเร็วนะครับ ก็ทำให้ลดอุณหภูมิลงได้มากมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ช่วงประมาณตี 4ก็จะเปิดไฟเอาไว้ให้ไก่นะครับ เพราะว่าแมวเล่นงาน ตายไปละเยอะเลยนะครับ ลูกไก่ประมาณ40กว่าตัวเนี่ย ตอนนี้เหลือไม่ถึง น่าจะประมาณมันไม่เกิน10ครับ ประมาณนั้นแม่ละตัว2ตัว นี่นะครับ เมื่อกี้ร้อง โอ้ย ระวังยาก บรรยากาศก็